สนองวาสนาของอายแน่นะได้ไหมคนดี สิมีคนอยู่บ่ซาติสิได้บายสีสู่ขวัญลำนา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักนี้ได้ไหม
แล้วเมื่อกี้จะเตยนั้นสุดยอดมาก แล้วเมื่อกี้จะเตยนั้นสุดยอด ว้าว จับดูจับดู
อ้วนจัง
อ่ะเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้ไหม ไปใกล้ๆมัน
ใบด่างมัน
ไปเลยอ่ะมองกล้องมองกล้อง จับ
งานประเพณีบุญ บั้งไฟตะไลเฮาปีนี้นะครับ
พุ่นพุ่นแนวหากินยาก บ่แง่วกินแล้วก็ไปขี้แตก
เชิญนะครับเด้อแข้งลงแข้งลง เอามายืนด้านหลังหรือด้านหน้า ด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ เก็บภาพไว้นะครับเนาะถ่ายภาพนะครับ เป็นผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยนะครับขอเรียนเชิญคุณ หากว่าปีนี้นะครับพี่น้อง มวลนะครับปีหน้ามาใหญ่กว่านี้อีกนะครับ เฮียสิงห์เก๋ไก่จากตลาดไทย นะครับ จังใดกายา ขอให้มวลกันเต็มที่นะครับ
อีกสักครู่นะครับอีกสักครู่นะครับตอนนี้นะครับบั้งไฟกำลังไปฐานจุดนะครับ สำหรับ การจราจรนะครับนอกจากขอความร่วมมือนะครับกับ ผู้ที่มาเที่ยวงานนะครับบุญบั้งไฟตะไลใหญ่ของเฮานะครับรถนะครับให้จอดอยู่วัดเลยนะครับบ่ต้องขับลงมานะครับ นะครับ แล้วก็แม่ค้าแม่ขายเนาะพอต้องขาวเนาะ หลีกทางให้บังไฟเพิ่นลงนะครับบ่แม่นบังไฟแสนเด้บ่แม่นไฟหางนะครับเพื่อจะได้ไปหู้อดหลอดนะครับเนาะ
โอ้โหหลอดด้วย
อันนี้3 เมตรครับรัศมี3 เมตรนะครับ 4 เมตร
ขอความร่วมมือ
ประมาณนี้
ทุกร้านนะครับ
นะครับทุกล้านนะครับ
ขอความร่วมมือ
คณะ
คณะหมอลำเด้อหลังจากที่ บังไฟตะไล บังจุดถวาย
ครับผม
จุดขึ้นแล้ว ขอให้ทำการแสดงได้เลย
ครับผม
นะครับ
แสดงได้เลยก็นี่เพิ่นน่าจะพร้อมมาละนะครับเหลือแต่ พร้อมแล้วนะครับ
หากว่าพร้อมแล้วนะครับ
นี่คือการให้สัญญาณนะครับ
ขอ พี่น้อง จับตาเบิ่งอยู่ที่ฐานบั้งไฟตะไล
ครับ ขอให้ทุกท่านนะครับเนาะเบิ่งนะครับแล้วก็ด้วยความระมัดระวังนะครับไปพร้อมๆกัน
ผู้ที่บ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเด้อขอให้ถอยออกนะครับถอยออกเพื่อความปลอดภัย
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเบิ่งนะครับไปน้ำกันนะครับเนาะเบิ่งไปน้ำกันนะครับ จะได้ นะครับมีมาตรการในการป้องกันนะครับ
One two
สำหรับหมอลำเฮากับพร้อมแล้วนะครับ
จุดแล้วนะครับจุดแล้ว
One two
จับตามองนะครับ
two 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 one two one
จุดไปแล้ว
two two one two
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้ นะครับผม นะครับนี่คือ นะครับเฮียสิงห์เจ๊ไก่นะครับ
จุดแล้วจุดแล้ว
กระจอกทุกน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอกคงเกินหน้าที่ของมัน อายเจ็บพอแล้วขอจงเลิ แล้วต่อกัน ให้หวนคืนคงบ่มีวัน ทางใครทางมันสะได้ ว่า
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
เก็บเอาน้ำตา
เบิ่งนะครับเด้อเบิ่งนะครับเด้อ
ที่ใจไม่ นาทุกอย่าง เส้นทาง จนวุ่นวาย เธอทนได้ไหมถามหัวใจ อีกไม่ท้อ หากเห็นปากเธอที่รัก คำเดียว พี่คงบ่ท้อ เขารอจะท้อสู้พนา ทางเดินความที่คนหนักอยากทิ้งทั้งชีวิตอายวันนี้ที่สูงขึ้นตัดตับลง สายห้อยโคกแก้วบอนข้างกันแรงใจใจคือเธอที่มาพักกัน นุ่งเลย กับความที่ไล่ขันมันเจ้ารับได้ที่กดไม่ก็ดอก เจ้าบ่ทาพี่กับน้องยอมไทยที่เธอคอยกันในกับทาน เสียงความ ว่า ไปบ้านไป บ่ รักใจ บ่น้อฟังคนเมา ว่าเจ้า ลอยทาง ขันเจ้า บอก ไอ้สิน้องปากคำทำ เหนื่อยกายช้ำสุขประจำอยู่ที่หัวใจทางไม่ได้อยากกูเด้
หาจุดนะครับ
เจ้าแรงน้ำ
พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับเริ่มจุดได้เลยครับ
เกียบ ให้มาขึ้นหลังบอกอีกทางหัวหน้าดังเจ้า โอ้ยบอก
มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
เอา ไอ้แข้งตำนา ตาหวน เสียงจน
เกิดงามทุก
เขา โอ้เอิญขวัญ
นะครับ ไฟ
แทบเป็นลมพันควา
บังไฟพายสิบของผู้แก่นะครับ
ย เปียบ
งามทุกบังนะครับรับประกัน
มาแล้ว แล้วน้องไว้ มองหัวใจของเรา คิดถึงเจ้าก่อนเจ็บปวดหู ลึกซึ้งด้วยความเป็นโอกเมีย แล้วเป็นลูก ก็เดินไป เรา เดินไปเราเออเจ้าจะมัวให้อามีกา
แต่รอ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 ได้รอรอแล้วรอเรา
ขอบคุณค่ะ ตอนนั้นนะอายุเอาไว้ก็เป็นสาวสาวตาท่าทางเท่แถมมีเสน่ห์เป็นของเธอที่เคยคอเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันแต่ของเธอที่เคยคอเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน กันนะจ๊ะพิมพ์ใจมองไหนล่ะก็ดูบอกอันคุณไฟกำลังแหลกลานไฟนักฝันพัวพันลายเดแม่ห้างมหาเสน่ห์กว่าสาวสาวนักเรียนมอแม่ห้างนาง กว่าสาวสาวนัก โอ้น้อง จอจังสาวแม่ห่างคนงามคำแดงเอ่ยเคยมีแฟนกับตามแล้ว
ถามข่าวผู้สาวเก่านำเด้อครับเด้อ
มาเด้อไปขอเพลงมาเด้อ ใจไม่กล้าฟังแน่นอน สบายใจไม่ยังมันไกลได้พูดได้คุยโอ้สวยๆชอบมาดูกับหูเลยเนาะได้ยินแล้วต้องเป็นแม่ห่างกับพ่อได้หาเดียวรอประสบการณ์กับคงมาพ่อแต่พี่นี่เนาะก็เลยนิยม พี่นี่แท้ รุ่นอยากลองอยากลองเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างแต่ทรัพย์สังคมเป็นหนึ่งในล้านแสลงต่างถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาพอมี คำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนางนี่นะสิ่งเธอ นางนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการ ต้นไม้มาไล่คนยังต่างต่างมันบอกพังต่างต่างมันบอกห่างสร้างและทอได้ทองพี่จะความชีวิตแม่ห้างซะแล้ว มวยแทนนะคะมวยแทนตัวจริงขอแล้วไม่รู้ไปไหน
บั้งไฟเริ่มจะทะยานสู่ท้องฟ้าแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ขึ้นดังสวยงามนะครับสง่างามนะครับพี่น้อง เป็นที่น่าชื่นชมชื่นใจของพี่น้อง ชาวหนองแฝกชาวตำบลตะแคงเข้านะครับ ได้มีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับ
ดันไปดันไปอย่าหยุดดันไป
ครับ ไปเรื่อยๆ
มันบอ3 2
และชี วิต
1
ของลูกกำพร้า
ตอนนี้บังไฟเริ่มสีทะยานสู่ท้องฟ้าแล้วครับพี่น้อง
คอยมือแม่เลี้ยงมา
อย่ากระพริบตาครับพี่น้อง
ตั้งแต่น้อย บ่มีพ่อ
โอ้ ไป
มีความฝันตั้งต่อ
ไปไปไป
หาขายเสียงเลี้ยงปากทอง
ยาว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 จวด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 
ก็ได้ ซอยประทัง และขอวันไทยอีกครั้ง
มีแต่คืนครับคืนครับพี่น้อง
ซอยเชียร์แน่อย่าลืมโล
มาเบิ่งบังไฟน้องแฝกบ่ผิดหวังครับขึ้นทุกปั้งมาตรฐานเดียวกันทุกปั้งนะครับ
ง ผู้ระนังอินพีโก ปากส่งเสียง มาวอน
ค่ายนี้ปอผิดหวังครับค่ายศิษย์หลวงปู่แปรนะครับ
ทาน
ขึ้นทุกปั้งครับพี่น้อง กลาง กลางครับลงกลาง
วัดนะวัดนะละมาที่ตัวอาบอกเธอ เมื่อวันเสือนหกตื่นทำคนซา ว่าไปขอนาอยู่หน้าพิกซี่ สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดี บอกกันทุกทีน้องบอกแล้วเตือนใจ โทรหาโทรจะไหนก็บอกทีเห็นมือถือปีน้องให้คิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือลุงคนหลายใจต้องคอยรับสายโอ้ย โทร มา ผู้ที่ห้าสัญญาไอเปลี่ยนผู้ที่ห้าสัญญาไอเปลี่ยนสายลงเมียมาพบเจอกับแฟนนองเปลี่ยนทาง สายลงมาเมื่อออกพรรษามันลงภาษาว่าไอมีแฟนใหม่ บอกต่อผู้คอยหา
เสียทีคนรักที่จริงใจ เมื่อวันไป ก็ได้ร่วมเพลงแข่งขันนอนตุนตา ไปรักการสัมพันธ์สู้มาด้วยกัน ลำบากยากจน แต่ขาพี่ไม่พังที่รักยาจะกูดลำบากใจคนจนแต่จะทนสู้เพื่อนาง จงมาเพื่อสมความบังพี่เบาสะเสือจะเบิ้ลนั่นละแป้นนั่นทางไรเบาละไรขันเงินไทยบ้านเสือจะนั่นละแพงคิดบอกบอกนอนสน
อันนี้คือ เกียรติศักดิ์ ของบ้านหนองแฝก เอาหมอ
ครับขณะนี้นะครับบั้งไฟแสนนะครับกำลังเดินทางสู่ฮอดฐานแล้วครับพี่น้อง เป็นบั้งไฟแสนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้วนะครับความยาว3 เมตรนะครับ ต้อง ใช้เจ้าหน้าที่ขนย้าย3 คน 4 คนนะครับตั้งที่ฮอดฐานนะครับถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะครับพี่น้อง เตรียม โทรศัพท์มือถือนะครับเตรียมถ่ายทอดสดนะครับพี่น้อง บั้งไฟแสนเฮาขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับตอนนี้ 3 2 1เอาพี่น้อง ไล่สดให้พี่น้อง
3 2 1 ไป
ไป ไปไปไป ครับ ทะยานขึ้นทอไอสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงามพี่น้อง มาตรฐานทุกบังนะครับ บังไฟค่ายศิษย์หลวงปู่แปรวัดหนองแฝกเข้านะครับ ขึ้นอย่างเดียวครับนี่นะครับเดี๋ยววันที่บังไม้ มาทดสอบอีกครับตอนนี้เป็นการทดสอบล่มไม้นะครับ ล่มไม้ของปี 2568 นะครับเจ้าหน้าที่กำลังทดสอบล่มนะครับ บังไฟตะไลไงหนองแฝกนะครับโด่งดังไปถึงต่างประเทศนะครับ ประเทศลาวก็ได้เขาข้ามน้ำโขงมาว่าจ้างนะครับ วันที่ 20 ที่ผ่านมา ครับทีมงานศิษย์หลวงปู่แปรกับไปสร้างชื่อสร้างเสียงอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับ ปีหน้าก็ว่าสิมาว่าจ้างอีกคือเก่านะครับ เพราะว่ามาจ้างแล้วก็ได้รับความประทับใจจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับปี 2569เพิ่นก็สิมาว่าจ้างที่เก่านะครับ ทีมงานศิษย์หลวงปู่แปรก็ที่ได้สร้างชื่อสร้างเสียงอยู่ฟัง 3 2 1 ไปไป ไป เอาครับบั้งไฟตะไลขนาดเมตร50ทะยานไปสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงามนะครับอลังการงานสร้างครับพี่น้อง ครับ ติดต่อ งานต่างๆได้นะครับเปิดงานเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ไฟ มีตะเกินกับเขินนะครับ เป็นงาน
ละเขียวเอ้ยไปใส่นอนอลา ให้ขึ้นมาสาพี่ ว่า โอเขียวจ้าเขียวจ้า ขึ้นมาบักอายพี่ชายอ่อนวอนวอนหา หน้านวลนวลเอ้ยคนงามเอ้ยคนงามเอ้ย ไป น้องเขียวอยู่บนน้องเขียวนะ
ดูแต่สาวแหล่
จากบ้านนา ปลาบ้านโต ลาลับบ่เห็นกลับน้ออนงหลอกให้อายงงบ่รอท่าจนจอย ให้อายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ ใกล้วันที่14 กุมภาพันธ์นั่งจำตัวเจอชายก็ถึงกลับไปมาให้เสียงเห็นบักกะลังละหอนั่งคุยกันเคยโอ้โหพิตังละบักปิ้งอีกลำนั่งจำได้เลิกมาลืมละนอซาอยู่เรื่องบ่พอละวันนั้นแดกไป หัวใจที่บอกให้นางผู้รักสีแดงวันรักว่าเล็กตายดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายหมายจันก็ยอมสองปะไดสิลนปะไดสิลนสองจันบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้น
สู่ท้องฟ้าแล้วครับพี่น้องครับ 3 2 1
คนเก่าคนเก่าเลยมานั่งสตอน
ไป ไป ไปครับพี่น้องไปไปไป
นะครับนี่คือ ถวายงามนะครับเฮียสิงห์เจ๊ไก่นะครับ
ที่โลกนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยืนรอ ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สนี้ มือซ้าย ส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดสิว่าเขาคง ยอดดวงใจได้โปรดน้ำรักพี่ ไป พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ดอกหน้าคนดี ยุติกันเป็นแม่ไม้มาเป็นเพื่อน นะแม่ยอดใหญ่ จะเฝ้านั่งสิจัดอีกอยู่